อ๋อสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับท่านนะครับเข้าสู่ช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับ มาส่งรถลูกค้านะครับ บ้านภูมิกันดาร <laughs> แบบไกล มันยังไม่ทันหอดดีวะ โค้งร้ายขนาดบ้านเรา
ลงนะ
ตำบลเพียรามบ่แม่นเลยเนาะ บ้านภูมิกันดารตำบลเพียราม โอ้แบบเท่แค่นี้
ผมขอโทษ สุรินทร์ดีเซล
อืม ว่าหันวะ โอ้เนี่ยเขาไปอีก <laughs> ของรถยกโป โอ้เขาก็เดี๋ยว งามนะแถว หน้าดำหรือหน้าหวานเนี่ย หน้าหวานเลย แบบงาม ถึงแล้วนะครับบ้านลูกค้านะครับ บ้านภูมิกันดารนะครับตำบลเพียรามนะฮะจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่เจ้า KUBOTA SR-J สาม Pro นะครับ ตรงนี้ไม่ตกนะฝนผมมาเมื่อกี้ในบ้านบ้านอะไรนะอยู่ตรงนี้นี่ฝนตก
อ๋อทางไอ้หัวตะพานบอก
ครับใช่ใช่ในประมาณนั้นแหละ
จากบนเลย
เจ้าอุบลครับ
แล้วพูดถึงว่าอะไรอะไรมีไหมนี่
อันไหน
พูดว่ามันเสียอะไรอะไรมี
มีรุ่นนี้มีรับประกันรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์เลยมีอะไรรุ่นนี้ <laughs> ช่างแก๊ปก็กำลังแก้เชือกนะครับ เดี๋ยวมาชมวิธีการเอาลงนะฮะ
อ๋อมันกินตัวอะไร เลย อยู่ นี่เป็นไง วันมาไง กับกิน
ไกลมากนะครับ ออกมาตั้งแต่นู่นนะครับ แต่เที่ยงนะครับ
มาทำอะไร
มาถึงนี่ห้าโมงนะครับสิบเจ็ดนาฬิกา
ไร โอ้ยโอ้ยออกนี่แบบวันไง ดับด้วย
โอ้ตั้งตั้งเรียนนู้รออยู่นี่
ว่าได้น้องเราได้น้องบ้านเล็กเนี่ยมันตัวกับบ้านเล็กเนี่ยฮะ ว่าได้น้อง อับบ้ามี
จะจะ
บักใครเต่าแล้วล่ะรถคันนู้นรถตู้ตบดักนี่โอ้ยเที่ยงนั่น
ชมวิธีการเอาลงนะครับ
แท็กแท็กน่าจะได้หลายปีเนาะ
หลายปีครับ พอดีเลยมีรถกระบะตัวเองก็ทำแค่บันไดขึ้น ครับ
นี่ตรองบางบางตรองตรองเป็นมวย ตรองของจีนี่ตรองของจีนี่
อันนี้เป็นโรงรุ่นโรงกระสอบ
ลองกระสอบครับตัวนี้
ครับ
ตรองอยู่ตรองอยู่กับมวย
แต่ว่า
มาแล้วฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
มาเร็วนี่
อันนี้ผมผมตามน้านากินรถเขากิน
พูดถึงไม่ได้เลยฝนนี่
มาปุ๊บปั๊บ
โอ้
เน่ผมเก็บตุ๊กร้อยผม
เห็นเห็นทรงสังขารนี่ รู้สึกสวยกว่านี้นะ
ไหนฮะ
ทรงสังขะวันนั้นน่ะ
มันแล้วแต่คันครับแต่ว่าตัวนี้คือ
เออแล้วแต่ อันนั้นน่ะ
คือตัวนี้
แต่สวยมากเลยคันนั้นนะ
ใช่
เก็บเก็บสีใหม่
เออก็จริงไหมบ่
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ได้เก็บครับสดๆเลย
ทำอะไรแบบแบบมาแบบนี้เลยบ่
บ่หมกครับ
ใช้ใช้ขวดแบตหรอปะอ๋อใส่แล้ว ส่งมาเลย ลงแล้วนะครับ ง่ายๆเลยนะฮะ KUBOTA SR-J สาม Pro นะครับ กระดึบกระดึบลงแล้วนะฮะ รถเกี่ยวเล็กใช้ภายในครัวเรือนนะครับสำสำหรับตัวนี้ก็ พร้อมใช้งานนะครับ เอาไว้ในบ้านนี่ ภายในบ้านเลยนะฮะ ช่างแก๊ปก็ ฝีมือนะครับ อายุน้อยแต่ว่าซ่อมรถนี่ ถือว่า เก่งระดับ ถ้าให้คะแนนก็ เก้าทับสิบนะครับ <laughs> หรืออาจจะเป็นสิบทับสิบก็ได้นะครับสำหรับช่างแก๊ปนะเก่งจริงนะครับ โอเคถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวต่อจากนี้ไปก็ต้องสอนลูกค้านะครับว่าต้อง ใช้งานยังไงนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้านะฮะ
อันนี้แคบ แคบ ว่าได้กับนี่เหรอ ว้า เอามือจับแก้วมันก็รกบุกเรียนอ่ามาบอลมาบอลเลยโ
เดี๋ยวให้ดูถ่ายคลิปนะครับ บ้านหลังนี้สวยมากนะครับ